โดย การข่าวของเราเนี่ย เราเห็นว่ามีการสำแดง ถิ่นผิดเนี่ยนะครับถิ่นกำเนิดสินค้าผิดแล้วก็สำแดงของผิดต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราได้มีการ ทราบข่าวเหล่านี้นะมาพอสมควร นะครับก็เลยให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษของกรมซึ่ง ไม่ขึ้นอยู่กับสำนักใดๆเลยขึ้นอยู่กับอธิบดีเนี่ย ดำเนินการสอบสวนเพราะว่ามีคนให้ข่าวผมมาผมก็ให้ดำเนินการตามเรื่องนี้เนี่ยประมาณสักสองเดือน ในเคสแรกเนี่ยนะครับในกรณีแรกเนี่ยก็จะเป็น กรณีของที่เป็นยาไวอาก้าเข้ามาจากอินเดีย นะครับจำนวนสองล้านชิ้นนะครับเป็นยาที่เป็น ยาซองเป็น เป็นซองต่างๆเนี่ย หนึ่งจุดหก ล้านชิ้น ราคาขายส่งเนี่ย ประมาณซองละหกสิบบาท ราคาขายปลีกเนี่ยประมาณซองละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็เป็นยาเม็ดยาอะไรต่างๆอีกในกรณีแรกนี้เนี่ย กรณียาไวอาก้าเนี่ย เริ่มสำแดง มาเข้ามาที่ท่าเรือคลองเตย สำแดงเป็นกลองเป็นเครื่องดนตรีแปดสิบสองชิ้น หนักสามตัน แต่จากการข่าวของเราซึ่งผมให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษเฝ้าเนี่ยมันจะมีข่าวทำนองนี้เนี่ยและมีการดำเนินการประเภทนี้เนี่ยมาหลายครั้งหลายหนแล้ววันนี้เราก็เลยเฝ้าระวังเพื่อที่จะจับจับตาดูอยู่และสินค้าก็เข้ามาจริงๆ สำแดงเป็นกลองสามตัน เราก็ล็อกเอาไว้แล้วก็ ลากไปชั่งน้ำหนักเพื่อที่จะเอ็กซเรย์ดูของข้างในว่าเป็นเครื่องดนตรีจริงหรือไม่หน่วยปฏิบัติการพิเศษก็จับกัน ไปดูเนี่ยปรากฏว่าน้ำหนักก็สิบเอ็ดตัน เข้าไปของทั้งหมดแปดร้อยกล่องนะครับก็เป็นยาอย่างที่เห็นมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านบาทถ้าเข้ามาขาย นะครับอันนี้ไม่ได้มีการรับรองหรือว่าได้รับใบสำคัญซึ่งผมก็ได้สอบสวนแล้วว่าจะมี เจ้าหน้าที่ของกรมศุลกากรหรือจะมีบริษัทชิปปิ้งเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ถ้ามีก็จะจับการเด็ดขาดนะครับเพราะว่า สำแดงออกมาเป็น เครื่องดนตรี แปดสิบสองชิ้น เสียภาษีถูกต้องแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากการข่าวของเราไม่ใช่เราก็ตรวจพบออกมานะครับน้ำหนักแสดงไว้สามตันของจริงสิบเอ็ดตันแล้วก็เป็น ของที่พบทั้งหมดนะครับ
เยี่ยมมากครับเส้นอร่อยมาก
มาจากอินเดียใช่ไหมมีขายในประเทศไหม ไม่มี มีแต่ลักลอบ